สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา บอกวิธีการเพาะ ไก่ให้ได้เยอะเร็วๆนะครับ อันนี้ผมเพาะ ชุดแรกนะครับ ชุดแรกเลยนะครับ เหล่าเชลยไก่ต่อสายหมานฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่ชุดแรกสามเดือนนะครับไก่สองเดือนสามเดือนครับ ผมก็ให้กิน ข้าวปลายกับลำนะครับไก่ก็โตไวนะครับ เราไม่ได้เลี้ยงไก่ตีไก่อะไรหมา ชุดนี้ก็ประมาณ น่าจะ ร้อยสองร้อยตัวได้นะครับ มีหากินอยู่ในป่าอีกนะครับ ชุดแรกเลยครับอันนี้ ชุดชุดแรกของผมนะครับ ลูกเหล่าเลยนะครับอันนี้ ลูกตาเรียกหมาไปดิ เรียกหมาไปดิ เรียกหมาไปดิ นี่ครับ นี้ พ่อไก่ผมนะครับผมปล่อยทับตัวเดียวนะครับพ่อไก่ เอาแบบมั่นใจเลยครับว่าลูกมันแน่นอน หูขาวนะครับ เจ้าเพชรงามครับผม นี่ครับ เต็มแล้วนะครับยังไม่ได้อัพ รูปใหม่นะครับตอนที่ขนเต็ม นี่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ มาแค่ ยังมาไม่หมดนะครับอันนี้อยู่หน้าบ้าน นี่ นี่ครับ นี่ครับนี่เล้าไก่ผมนะ นี่ครับ ผมจะทำเล้าไก่โล่งๆนะครับ อันนี้ นี่ครับ ตัวไหนที่ สู้กันหรือยังไงเราก็จับทับถ้าแบบนี้เราก็ได้ลูกเหมือนกันนะ เลี้ยงอยู่ในเล้าผมว่าดีกว่านะครับในเล้า พอลูกออกมาก็ให้มัน อยู่ในเล้าเลยนะครับมาขังไว้ในเล้า ใส่สุ่มขังไว้ในเล้าอย่างนี้นะครับอันนี้ผมไม่มีลูกไก่นะครับ ลูกไก่ยังไม่ออกนะ อันนี้ผม ไม่มีลูกไก่ขังถ้ามีลูกไก่ขังลา ไก่จะใกล้จะลงรังแล้วก็ เอามาขังในสุ่มไว้สุ่มในเล้านะครับขังสุ่มในเล้าเลย เพราะว่า ขังสักอาทิตย์นึง ไก่มันจะมานอนเล้านะครับไก่มันจะอยู่ในเล้าจะไม่ไปนอนบนต้นไม้ นี่ครับ มีเจ้าทับทิมนะครับ ตัวนี้ มีเฉลยแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเอาลูกไว้เล่นนะครับ หกเดือนนะครับ เจ้าทับทิมตัวนี้ หูขาวเหมือนกันครับ ชุดนี้จะมีหูขาวเยอะหน่อยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะมีส่วนหนึ่งครับ ก็ที่อยู่บนคอนก็ไก่ผม ซื้อมาเหมือนกันครับ ไก่ที่อยู่บนคอน นี่ไม่ใช่ลูกเหล่าลูกเหล่าจะเป็นชุดนี้นะครับ ที่คนไหนที่สนใจอยากจะแบ่งก็รอกันหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ยิงนะครับ รอให้ตัวโตหน่อยครับ ให้มั่นใจเลยครับว่า ให้มั่นใจเลย แต่ลูกเราผมผมมั่นใจนะครับ ลูกเราของผมเอง บนคอนนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันครับ ผมซื้อมาซื้อมาเล่นซื้อมาอะไรเหมือนกันครับ แต่ลูกเหล่านี้ผมพูดได้เต็มปากครับ ผมเล่นเองเป็นคนเล่นด้วยครับ เป็นไก่ต่อนะครับ ไม่ดีก็ไม่เพาะนะครับ ลูกเหล่าตัวเอง เราก็เป็นคนเล่นไก่เหมือนกันครับ อ่านี่ลูกเจ้าเพชรงามนะครับ มีอยู่ตัวผู้สองตัวครับ ตัวผู้ลูกเจ้าเพชรงามสองตัวนะครับ ที่หูขาว แล้วตัวเมียสามตัวหูขาวครับ นี่ครับ เจ้าหูขาวนี่ลูกเจ้าเพชรงามทั้งนั้นนะครับ ตัวเมีย ตัวเมียหูขาวครับ แล้วก็ตัวทั้งบนนู่นอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ไก่สี่เดือนห้าเดือนนะครับ ลูกเจ้าเพชรงามคอกแรกเลยนะครับ อันนี้ คอกแรกครับของลูกเจ้าเพชรงามมีอยู่ห้าตัวนะครับ แล้วส่วนอีกสองสามตัวก็เป็นของอีกตัวนะครับ นี่ครับ อันนี้แม่มันนะครับ หูขาวเต็มใบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีเพาะของผมก็จะปล่อยให้โล่งๆนะครับ ต้องปล่อยให้โล่งๆไก่ ไก่ต้องปล่อยให้โล่งครับ เราก็ต้องทำความสะอาดเล้าด้วยนะครับ ทำความสะอาดเล้าพอแม่ไก่ไข่ฟักปุ๊บลงรังปุ๊บนะครับ ให้ทำการเปลี่ยน เปลี่ยนฟางเลยนะครับ เปลี่ยนฟางเปลี่ยนรังไข่ให้มันครับ เดี๋ยวมันจะมาไข่ใหม่ครับ มันจะไม่เกิดการหมักหมมนะครับ นี่ครับฟักแล้วนะครับ ให้รีบเปลี่ยนเลยครับ พอเราเอาลูกไก่ลงรังไอ้ไก่ลงออกจากรังปุ๊บเราเปลี่ยนเลยนะครับ ไก่มันจะมาไข่ต่อนะครับ แล้วไรมันก็จะไม่มีครับ ไรพวกไรพวกไรมันก็จะไม่มีนะครับ นี่ครับ วิธีเพาะของผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ผมเพาะชุดแรกนะครับ ชุดแรกเลย ลูกไก่จะเหลือเยอะนะแม่ละสิบตัวสิบกว่าตัวครับ อย่างน้อยๆก็เจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวนะครับ ถ้าเราดูแลมันมันก็ รอดเยอะนะครับนะครับ อันนี้มันมาชุดของมันนะครับ สิบตัวนะครับ คอกนี้ แม่ประดูนะครับแม่สีดูนะ ผมว่าแม่สีดูนะครับ แบบนี้ นี่ครับ นี่พอลูกไก่ ออกได้มาสัก ออกมาปุ๊บเราลงจากรังแล้วก็มาใส่สุ่ม ใส่สุ่มสักเจ็ดวันแล้วค่อยปล่อยนะครับ ปล่อยให้มันหากินครับ หน้าร้อนนี่ไม่เป็นไรครับ ถ้าหน้าหนาวหน้าฝนเราต้องขังไว้นะครับ อันนี้เราขังลูกไก่ผมนะครับ ตอนนี้ไม่มีลูกไก่ขัง ผมก็เลย เอาไก่โตมาเพาะเลยครับ ตอนนี้ นี่ครับมีศีรษะ หนึ่งตัวมาเพาะนะครับ ผมไม่ปล่อย เพาะผสมมั่วนะครับ ตัวไหน ที่เราจะเอาสองสามแม่เราก็ ขังเพาะเอานะครับ จะไม่ปล่อยทับมั่วนะครับ นี่ครับสายเถื่อนครับนี่สายเถื่อนหนึ่งตัวนะครับ สายเถื่อนครับเลี้ยงตั้งแต่ลูกเจี๊ยบนะครับ อันนี้ รอดมาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่รู้จะรอดอีกเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ เหล่าเชลยไก่ต่อสายหมานครับกำลังเพาะนะครับ พี่คนไหนที่อยากได้หรือ อยากเอาไปเล่นนะครับ ผมรับประกันนะครับ เหล่าผมผมมั่นใจนะครับ ถ้าเหล่าผมเองผมมั่นใจครับ ลูกชุดนี้ครับ มันยังเล็กอยู่นะครับ คนที่ขอแบ่งผมก็ ไม่กล้าแบ่งกลัวไปตายนะครับ มันยังเล็กอยู่ครับ ยังไงก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ เหล่าเชลยไก่ต่อสายหมานครับผม ชุดแรกนะครับ ประมาณร้อยสองร้อยตัวนะครับ ลูกไก่ชุดนี้ ดูเอาครับ นี่ครับ ก็ ชุดนี้ผมปล่อยเลยนะครับหน้าร้อนผมจะปล่อยครับปล่อยมันหากิน มันจะไม่ค่อยป่วยครับหน้าร้อน ถ้าอากาศเปลี่ยนก็หนาวหนาวผมก็จะจับขังครับ ผมก็จะใส่ล้าวน้อยผมผม ทำไว้นะ ทำใส่ล้าวล้าวน้อยไว้ ขังรวมได้ครับไม่เป็นไร ของผมผมรวมเลยนะครับ เพราะผม ปล่อยพ่อไก่ทับตัวเดียวครับรู้ว่าลูก เจ้าเพชรงามแน่นอนไม่มีตัวอื่นปนครับ ลูก เพาะทีเดียวครับ ชุดนี้ลูกเจ้าเพชรงามนะครับ ชุดต่อไปก็ ต้องดูกันต่อไปครับ นี่ครับเจ้าเพชรงาม ฟังเสียงหน่อยครับ นี่ครับ หูขาวนะครับหูขาวชุดนี้หูขาว นี่ครับ ก็ วิธีการเพาะก็จะอย่างนี้นะครับ ง่ายๆครับบ้านๆเราครับ บ้านๆเราเลยครับผม นี่ครับพยายามให้ ไก่ไข่ในเล้านะครับ พอหน้าฝนหน้าอะไรหน้าฝนหน้าร้อนมันจะไข่ออกดีครับ ถ้าจังฝนมันก็จะไม่ค่อยออกนะครับไข่ไก่ ไข่บนรังดีกว่านะครับดีกว่าไก่ ส่วนตัวผมผมว่าไก่ไข่ในรังดีกว่านะครับ ไม่อยากให้ไข่กับดินนะครับ เผื่อตัวอะไรมากินหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะ ถ้ามันนอนตรงไหนเราก็ ทำรังไว้ใต้ต้นนะครับผม ทำรังไว้ใต้ต้นที่มันนอนครับเดี๋ยวมันมาไข่เองครับ นี่ครับ อ่าวันนี้เพิ่งนี่ครับ ไข่แล้วครับหนึ่งใบ นี่ครับ ฟักแล้วนะครับนี่ นี่ครับแม่ไก่ หูขาวครับ หงอนใหญ่ครับแม่ไก่ นี่ครับ นี่ยังไม่มาไข่ ทำท่ามาคุยเลยนะครับ นี่ครับ ไอ้ที่ส่วนนอนบนต้นไม้ก็ อันนี้เราห้ามมันไม่ได้จริงๆครับ เราก็ต้องปล่อยมันไปครับ แต่พอล้ำไข่แล้วก็รีบรีบเอาลง พอลงรังปุ๊บเราไปใส่ล้าวครับมันจะไปนอนล้าวครับจะพาลูกนอนล้าว นี่ครับ อ่า อันนี้ส่วนที่ซื้อมานะครับ ที่ซื้อผมก็บอกซื้อนะครับ ลูกเหล่านี่ยังไม่โตนะครับ ที่ใครที่ขอแบ่งนะครับ ต้องรอหน่อย ต้องรอหน่อยครับ ไงฝากติดตามเหล่าเชลยไก่ต่อสายหมานด้วยครับ กดติดตามด้วยนะครับ ครับ ครับผมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ามีอะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้คำปรึกษา ทุกคนนะครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ